มาไม่ นู่นอยากเห็นเขาจอดรถตรงโน้นเลย
ชื่อร้านอะไร เอออะไรวะ บรรยากาศดีเนาะ
อืม นี่คือที่ดี
อืม ข้างบนก็มีร้านนะ ข้างบนก็มี
ข้างหน้าเป็นร้าน
อ๋อ view time cafa Listen to nature sound ชื่อร้านมัน ใช่ไหม View Time Cafe Listen to Nature Sound ร้านกาแฟกลางทุ่งนาเลยเนี่ย อร่อย บรรยากาศสดชื่นดี
น้ำอยู่น้ำ
อ๋อมีที่ ขายนี่ด้วยนี่
ฮะ
เนี่ย
อะไร
ให้อาหารปลาเนี่ย
อ๋อ
อืม โอ้ยข้างในสบายเว้ย
ตลาดเช้า
เออข้างในสบายเนี่ย เมื่อกี้เรานั่งผิดที่เว้ย
อืม
วันนี้มากินอาหาร แต่มากินกาแฟ
มีอาหารจานเดียวได้ไหม
ได้อาหารจานเดียวก็ได้
มีอาหารจานเดียวสั่งห้างตรงนี้
เออนี่ตรงนี้ไง นี่ไง เนี่ย
แต่นั่นเขาจะมาดปวดหัวเข่า
ไอ้นี่เขาเลี้ยงปลา มีที่นั่งโอ้โหมีที่นั่งมีอะไรเรียบร้อยเลยเว้ย
มีที่นั่งกินเลยอ่ะ
อืม
มีทำเป็นรังนกรังนกกระจาบนะ
เออ เวลานั่งลงในช่องนั้น
หวายนะเนี่ย
หวายอะดิ หวายแท้ด้วยนะ อืม มีที่นั่งหลายที่อยู่ ลมพัด ดีจังเลยเนี่ย ขุดบ่อเลี้ยงปลา ไม่รู้ว่าเขาขายหรือเปล่าเวลาคนมากินอาหารเนี่ย ตกปลาด้วยหรือเปล่า แต่คงไม่เนาะ เฮ้ยมันมีน้ำพุด้วยนะน่ะ นั่นน่ะ
มีดิมีเปิดน้ำพุ
วันนี้เขายังไม่เปิด ตรงนู้นน่าจะเป็นที่ตกปลาด้วยมั้ง
เปิดก็ไม่คุ้ม
เห็นมีเรือด้วยนะ
เปิดก็ไม่คุ้มมีคนอยู่สองคน มีที่ไร่นะ
มันไม่คุ้มไม่คุ้ม
ที่ไร่นะ
น่าจะไร่หนึ่งอะเนี่ย
ประมาณไร่นะมองดูมัน
น่าจะเป็นไร่นะเนี่ย อืม บรรยากาศดีจังเลย โอ้โหไม่อยากเชื่อเลย
สระน้ำจะเป็นงานเลยไหม
ฮะ
งานนะงานสระน้ำ
สระน้ำงาน นึงได้อยู่แล้ว อืม
งานกว่า
ใช่ ลมพัดดีจัง มีที่ห้องน้ำนู่นไงใช่หรือเปล่านู่นอ่ะ หรือบ้านเขาก็ไม่รู้
บ้าน ค่อย
อันนี้มันดอกอะไรเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยดอกอะไรเนี่ย
ดอกแล้วดอกนี้ดอกต้นไม้จริงใช่ไหม
ใช่ของจริงดิแต่ดอกอะไรเหมือนดอกผักบุ้งเลย
ที่ดอก อะไรก็ว่าเป็นดอกไม่ใช่ดอกออสเตรเลีย
ดอกอะไรนะ
เขามีขายไม่รู้เขามาจากประเทศออสเตรเลียเนี่ย
เหรอ
เขามีขาย ต้นละ300-400เนี่ย
เออ มันสวยเนาะ
สวย ลูกสาวบอกจะมาซื้อไปตั้งไง ต้น300 400
เออมันปลูกตาม สวย
พันออสเตรเลีย
อืม
วันหลังจะปลูกไว้ไปเที่ยวที่บ้านดิ
ฮะ
วันหลังจะปลูกไปเที่ยวที่บ้าน
อ๋อป
แต่มีโครงการไง
ลูกไว้แล้วจะให้ไปเที่ยวใช่ไหม
โครงการระยะยาวไง
แล้วหมาเหรอแล้วหมาว่าไง
หมาวันนี้ลูกสาวจับอาบน้ำแล้วฟอกอย่างดีเลย ทำหมดสบู่เป็นขวดแล้วชมพู
อืม อืม ที่สบายว่ะ ที่ร่มรื่นดี
มันมีห้องน้ำอยู่ไหนนะ
ครับ
ห้องน้ำอยู่ไหน
ห้องน้ำ ห้องน้ำด้านหลังเลยค่ะ ขึ้นไปแล้วก็ลงถึงเลยค่ะ
อ๋อมีทางลงอีก
ขึ้นนี้เหรอเดี๋ยวเข้าน้ำ
เอาสิตาม อืม ร้านกาแฟนี่ก็เป็นสวนหย่อมไปในตัวเลยนะเนี่ย อืม
อันนี้มาจากไหนกันเหรอคะ
อยู่ที่บ้านหมี่ครับ ในตลาดแต่ไม่รู้ว่ามันไม่รู้ว่าที่นี่เขามีกาแฟขายไง
อ๋อ
ไปเที่ยวเร่ร่อนกินกันไปทั่ว
อ๋อ
<laughs> พอเข้ามาแล้วเออสบาย เมื่อกี้เข้ามาแล้วก็จะออกไปแล้ว ก็เลยถามเขาว่าร้านกาแฟเห็นมันป้ายติดอยู่อยู่ตรงไหนเขาบอกอยู่ข้างใน ก็เดินเข้ามา <laughs> ถึงเจอเนี่ย
ค่ะเพราะว่าอันนี้มันเป็นที่จอดรถ
ใช่
เออ คนบางคนเนี่ยเข้ามาบอกโอ้โหไม่คิดว่าข้างในมันจะสวยขนาดนี้
ไม่มันสวยจริงอะแหละ ผมเดินเข้าไปนั่งถึง ตอนแรกนึกว่าเป็นป่าไม่มีอะไร